Country Garden ยอมรับอาจ Default GDP ไตรมาส สอง ของสหรัฐถูก revised down ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นซาลาเตรียมถล่มฮ่องกง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับผมเต้วัศวัฒน์ทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring เช่นเคยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าฝั่งสหรัฐเนี่ยยังปิดบวกได้ต่อเนื่องเป็นวันที่ สี่ ติดต่อกันแล้วนะครับ ฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ฝั่งดาวโจนส์บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฝั่ง NASDAQ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวยุโรปเนี่ยอันนี้อาจจะปิดลบสวนกับฝั่งสหรัฐนะฮะ ฝั่งตัวของ Stoxx หกร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัว ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ ดัตช์เยอรมนีติดลบไปถึง ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยุโรปเองจะมีข่าวเฉพาะตัวก็คือ ฝั่งของตัวเงินเฟ้อของเยอรมนีนะครับ เดือนสิงหาคมออกมา ขยายตัวมากกว่าที่คาดการไว้นะครับ ออกมา หกจุดหนึ่ง คาดการณ์ไว้ หกจุดศูนย์ นะครับผม ก็มีโอกาสที่ตัวเงินเฟ้อของทางยุโรปจะ พุ่งขึ้นได้เหมือนกัน เพราะว่าทางของเยอรมันเองก็เป็นพี่ใหญ่ในยุโรปอยู่แล้วนะครับ พอเงินเฟ้อยังไม่ลงแบบนี้ ทาง อี ซี บี มีโอกาสที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อในการประชุมเดือนหน้านะครับ ฝั่งตัวเอเชียนะครับ ญี่ปุ่นบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จีน ตัว ซี ไอ สามร้อย เนี่ยปิดลบบางๆ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ หางเซ็งฮ่องกงปิดแฟลตนะครับ ตัวอินเดียเซ็นเซ็กก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งหุ้นไทยเมื่อวานบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปิดอยู่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดหก ถึง หนึ่งห้าเจ็ดหกจุดหกเจ็ด จุดนะครับ ซึ่งเข้าใกล้กับ target ของเราที่แนะนำให้ trim profit นะครับ เราแนะนำให้ trim profit เมื่อมันขึ้นไปเกิน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ใครที่รอซื้ออยู่อาจจะยังไม่ต้องซื้อจุดนี้นะครับ เดี๋ยวรอรออีกรอบดีกว่านะครับ นี่อาจจะซื้อแล้วสูงไปหน่อยนะฮะ ฝั่งตัว อินโดนะครับ เจ ซี ไอ Index ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งเวียดนามบวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทองคำเมื่อวานก็บวกค่อนข้างเยอะนะครับ ขึ้นมา หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ มันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อวานบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปิดอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด จุดหกสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ส่วน bond yield สหรัฐเมื่อวาน ร่วงลงทั้ง curve นะครับ ตัว สอง ปีติดลบลงมา หนึ่งจุดสอง basis point นะครับ ไปปิดอยู่ที่ สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ week ที่แล้วยังอยู่ ห้า เลยนะครับ week นี้กลับมา สี่จุดแปด แล้วนะฮะ แล้วก็ตัว สิบ ปีปิดลบลงมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปิดอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับ ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้นะครับหุ้นอเมริกาบวกเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐเนี่ยออกมาในโทนที่อ่อนแอกว่าคาดนะครับถ้าไปดูจริงๆแล้ว ตัวแรกครับที่อยากให้ดูคือตัว เอ ดี พี Non-Farm Employment นะครับก็คือการจ้างงานนอกการเกษตรของฝั่ง เอ ดี พี เนี่ยออกมาเดือนสิงหาคมนะออกมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะครับต่ำกว่าที่คาดการไว้ว่าจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับและก็เทียบกับเดือนก่อนหน้าครับเดือนก่อนหน้าเนี่ยออกมาโตไปถึง สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับก็หายไป สองแสน ตำแหน่งในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับก็สะท้อนว่า demand หรืออุปสงค์ในภาคแรงงานค่อนข้างอ่อนแรงลงอย่างชัดเจนนะครับ อีกอันหนึ่งที่มีต่อเมื่อคืนก็คือตัวของ จี ดี พี ไตรมาสสองสหรัฐนะครับถ้าไปดู คิว โอ คิว เนี่ยออกมาขยายตัวอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะเป็นการประกาศครั้งที่สองนะครับจะมีทั้งหมดสามครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแหละนะครับก็ปรากฏว่าครั้งที่สองเนี่ยออกมาเป็นการถูก revise down ลงมาจากครั้งแรกนะครับก็ออกมา สองจุดหนึ่ง คาดการณ์ สองจุดสี่ ครั้งแรกนะครับก็ต่ำกว่าคาดปุ๊บก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจ สหรัฐอาจจะไม่ได้โตแข็งแกร่งเท่ากับที่ประเมินไว้ในตอนแรกนะครับ ทีนี้ถัดมาอีกอันหนึ่งก็คือ จี ดี พี Price Index นะครับอันนี้คือตัวเงินเฟ้อรายไตรมาสของสหรัฐนะครับออกมาเลขสองถ้วนนะครับก็กลับมาอยู่ในกรอบของทางเฟดแล้วแหละแล้วยิ่งไปดูในแง่ของตัว forecast นะครับ สองจุดสอง นะครับก็ต่ำกว่าคาดด้วยนะครับรวมถึงไปดูของ คิว หนึ่ง คือ สี่จุดหนึ่ง นะฮะ สี่จุดหนึ่ง นี่ลงมาอยู่สองนะครับภายในหนึ่งไตรมาสเนี่ยหายไปเกินครึ่งนะครับแสดงว่าเงินเฟ้อสหรัฐจริงๆแล้วมีโอกาส ที่จะร่วงลงค่อนข้างเร็วมากๆเหมือนกันนะครับก็ ทำให้เฟดอาจจะเริ่มหมดเหตุผลที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะเงินเฟ้อลงแล้วเศรษฐกิจอ่อนแรงลงแล้วอย่างที่คาดการไว้นะครับก็ขึ้นดอกเบี้ยต่อค่อนข้างยากนะครับ ส่วนตัวเลขอื่นๆที่ออกมายังดีอยู่ยังมีอย่างตัวของ Pending Home Sale นะครับก็คือตัวยอดขายบ้านรอปิดการขายนะครับอันนี้ออกมาของเดือนกรกฎาคมเนี่ยขยายตัวไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์ว่าจะหดตัวที่ ศูนย์จุดหก นะครับนี่ก็สวนทางกัน นะครับก็มีอันนึงที่ดีแหละแต่ว่าที่เหลือออกมันออกมาในโทนที่แย่กว่าคาดหมดนะครับหุ้นก็เลยบวกขึ้นมาได้กันทั้งกระดานนะครับ อ่าสำหรับข่าวแรกนะครับเมื่อวานเองก็ตัว Country Garden ครับมีการประกาศงบเรียบร้อยนะครับประกาศเสร็จก็ออกมาบอกว่า เขาว่าขาดทุนเป็นประวัติการณ์นะครับในครึ่งปีแรกถึงเกือบเกือบ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ระบุว่าบริษัท อาจจะไม่สามารถปฏิบัติตามภาระหนี้ได้นะครับก็คือพูดง่ายมีโอกาส default นะครับเพราะว่าขาดทุนเยอะมากๆนะครับก็ทำให้ ฝั่งหุ้นจีนเมื่อวานตอนเช้าเปิดบวกอยู่ดีนะก็สุดท้ายกลับมาปิดค่อนข้างแฟลตแล้วก็มีโอกาสที่จะจะ default ตัวหนี้ของตัว Country Garden นะครับซึ่งจริงๆแล้วค่อนข้างใหญ่นะเพราะว่าคือครั้งหนึ่งเนี่ยแกเคยเป็นหนึ่งใน ผู้พัฒนาอสังหารายใหญ่ที่สุดของจีนนะครับเมื่อดูจากตัวยอดขายนะครับผมแล้วก็ ตัวโครงการของอสังหาของตัวตัว Country Garden นะครับมีมากกว่าตัว Evergrande ถึง สี่ เท่านะครับดังนั้นปัญหาอาจจะกระทบคนจำนวนกว้างมากกว่านะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ไซส์เองอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัว Evergrande ก็ตามแต่ว่าไอ้จำนวนโครงการบ้านมันเยอะนะฮะดังนั้นคนที่กระทบเนี่ยอาจจะเยอะด้วยเหมือนกันเพราะว่าส่งมอบบ้านไม่ทันนะครับผม ก็รัฐบาลอย่างเมื่อวานมีข่าวก็คือจะลดตัวดอกเบี้ยจำนองอยู่นะครับเดี๋ยวดูกันต่อว่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดีสักแค่ไหนนะครับผม อ่าทีนี้ถ้าไปดูตัวบอลนะฮะบอลคือรูปที่อยู่ในหน้าจอนะครับตอนนี้บอลของดอลลาร์ดอลลาร์บอลของตัว Country Garden ครับที่กำหนดปีสองสี่คือสีดำนะครับปีสองห้าคือตัวสี ส้มๆนะครับแล้วก็ตัวปีสองหกเนี่ยคือตัวสีน้ำเงินนะฮะก็ตอนนี้เทรดกันอยู่ สิบ เซน นะฮะค่อนข้างเรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว face value นะครับและเหตุที่ราคา discount เยอะมากๆนะครับทำให้จริงๆแล้วตัวของดอลลาร์บอนด์ ที่ฝั่งจีนเนี่ยราคา discount เยอะมากเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าไปครับเทรนด์ปีนี้ที่เราอาจจะเห็นตรงนั้นก็คือตัว developer จีนนะครับจะปล่อยดอลลาร์บอนด์ default นะครับแล้วก็จะจ่ายเงินคืนเฉพาะหยวนบอนด์นะครับก็คือปล่อยให้คนที่ เรียกว่านักลงทุนต่างชาติแล้วกันที่มาถือบอนด์ที่เป็นดอลลาร์ครับผิดชำระหนี้ไปแต่ว่าคนจีนที่ถือบอนด์เนี่ยอาจจะยังจ่ายหนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็คงเป็นเทรนด์แบบนี้แหละแล้วก็ค่อยไปปรับโครงสร้างหนี้กันทีหลังนะครับ อ่าส่วนข่าวที่สองนะครับอันนี้เป็นการเปิดตัวนะหัวเว่ยเปิดตัวแบบค่อนข้างช็อกเหมือนกันก็คือเปิดตัว Mate หกสิบ Pro ออกมานะครับถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเอามาคุยกันจริงๆแล้วถ้าจำกันได้ครับ ก่อนหน้านี้นะฮะอเมริกาหลายปีแล้วอเมริกามีการแบนตัว ห้าจี จากฝั่งจีนนะชิป ห้าจี เรียบร้อยนะครับปรากฏว่ารุ่นนี้ฮะจากหัวเว่ย Mate หกสิบ Pro เนี่ยสามารถรองรับตัว ห้าจี ได้แล้วนะครับก็ออกมาปุ๊บเฮ้ยแล้วคุณจีนก็เอ้ยดีใจใหญ่เลยว่าเอ้ยตอนนี้จีนสามารถพัฒนาชิป ห้าจี ที่สามารถกลับขึ้นมาแข่งกับสหรัฐได้นะครับก็ตัว ตัวทรัมป์เป็นคนแบนหัวเว่ยไปตั้งแต่แกยังอยู่ในตำแหน่งนะฮะก็เกือบเกือบจะจะ สามสี่ ปีแล้วนะครับปรากฏว่าก็ใช้เวลา catch up นานพอสมควรแหละแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมา catch up เรื่องตัวชิป ห้าจี ได้แล้วนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งที่เราน่าจะได้เห็นอุปกรณ์ ห้าจี จากฝั่งของตัวจีน ออกมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเมื่อวานหุ้นที่เป็นซัพพลายเออร์รวมถึงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับหัวเว่ยก็บวกขึ้น แปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวความหวังแหละว่าสามารถบรรลุขีดจำกัดในการผลิตชิป ห้าจี ได้นะครับผม อ่าส่วนฝั่งอเมริกาครับอันนี้บอกไปแล้วนะครับว่าตัวหุ้นสหรัฐนะครับมันบวกขึ้นเป็นวันที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ถ้าไปดูกับเส้นสีแดงๆนะฮะเส้นสีแดงนี่คือ target ของนักวิเคราะห์นะครับช่วงสิ้นปีนะฮะปรากฏว่าตอนนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เทรดอยู่เหนือ target ของนักวิเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาสักประมาณ สี่พันห้าร้อย จุดนะครับก็ดูจากเทรนด์แล้วเป็น sideway up นะครับมีโอกาสจะขึ้นต่อไปไป test high ก่อนหน้านี้ได้นะครับเราคิดว่าหุ้นอเมริกาถ้าใครซื้อเมื่อชื่อเราบอก recommend เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับได้ราคาค่อนข้างถูกมากนะครับแต่เรายังชอบตัวของที่เป็นหุ้น tech หุ้น growth อยู่เหมือนเดิมนะครับก็สามารถไปเก็บกันได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตัวของ จี ดี พี อเมริกามีเล่าไปแล้วคร่าวๆนะครับถูก revise down จาก สองจุดสี่ มาเป็น สองจุดหนึ่ง นะครับส่วนตัวที่ถูก revise up เนี่ยมีตัวของ consumer spending นะครับเส้นสีดำๆนะครับถูก revise up ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับแต่ว่าตัวที่ถูก revise down เยอะๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวการลงทุนฝั่งของภาคธุรกิจนะครับแล้วก็ตัวของสินค้าคงคลังถูก revise down ลงมาเป็นทำให้ทั้งหมดเนี่ยเลยย่อลงมาเล็กน้อยนะครับส่วน จี ดี พี คิว สาม เรามองยังไงเรามองว่า จี ดี พี คิว สาม ของสหรัฐมีโอกาสที่จะโตได้ค่อนข้างเยอะกว่าที่คาดการไว้นะครับถ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคอนเสิร์ตของ Taylor Swift นะครับแล้วก็ตัวของปรากฏการณ์ Barbieheimer นะครับกระตุ้น จี ดี พี ยอดขายภาค service ของสหรัฐได้เกือบเกือบบวกกันแล้วเกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะบน จี ดี พี เลยนะฮะถ้า จี ดี พี ออกมาโตสามเนี่ยบวกนี่กลับเข้าไปก็อาจจะโตได้สี่กว่าๆนะครับจากแค่ Barbieheimer กับคอนเสิร์ตอย่างเดียวนะฮะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่มีเอฟเฟกต์ต่อ จี ดี พี คิว สาม ครับดังนั้น จี ดี พี คิว สาม ของอเมริกาจะไม่ติดลบแล้วนะครับจะอาจจะไปติดลบจริงๆในช่วง คิว สี่ นะครับก็จะเป็นการเขาเรียกว่ารอดการเกิด recession ได้ที่สหรัฐนะครับผมส่วนข่าวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวพายุไต้ฝุ่นนะฮะซาลากำลังมุ่งหน้าสู่ฮ่องกงแล้วนะครับทางการออกมาเตือนว่าอาจมีการยกระดับการเตือนภัยพายุสูงสุดเป็นอันดับสองในช่วงวันศุกร์นี้นะครับซึ่งถ้าเป็นอันดับสองปุ๊บเท่ากับว่าจะเป็นเสมือนการประกาศปิดเมืองอย่างเป็นทางการนะครับเพราะทุกคนต้องอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็เราอาจจะได้เห็นในแง่ของ ต <coughs> ลาดหุ้นฮ่องกงอาจจะหยุดเทรดเหมือนกันในช่วงวันศุกร์นี้นะครับเพราะว่าฮ่องกงเวลาพายุเข้าที่ไรตลาดหุ้นมักจะชอบประกาศปิดนะครับเพราะว่าเทรดกันไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อแหละมีโอกาสสูงที่วันพรุ่งนี้ตลาดหุ้นฮ่องกงอาจจะต้องปิดแบบฉุกเฉินนะครับก็ถามว่าพายุนี้อันนี้อันนี้แรงแค่ไหนนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยความเร็วลมอยู่สักประมาณสองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีกำลังแรงที่สุดที่ถล่มฮ่องกงครับตั้งแต่พายุไต้ฝุ่นตัวมังคุดถล่มฮ่องกงไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับผมก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันสำหรับตัวของฮ่องกงนะครับสำหรับตัว Outlook วันนี้นะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นเศรษฐกิจของอเมริกาคือตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี นะครับแต่ว่ามันเป็นของเดือนกรกฎาคมนะครับว่าเงินเฟ้อตัวนี้มันจะออกมา สูงมากกว่าคาดหรือเปล่าเราคาดการณ์ว่าน่าจะทรงตัวจากเดือนก่อนหน้านะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันสักประมาณช่วงหัวค่ำบ้านเรานะครับใครที่รอเก็บหุ้นอยู่อาจจะ ต้องรอไปก่อนแหละเพราะว่าตัวเลขเมื่อวานออกมาแล้วหุ้นยังบวกต่อนะครับก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะเก็บนะเลยมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังวันพรุ่งนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ